ต้องใส่ ผงชูรส กี่ซอง ถึงจะมอง ว่าเรา เป็นของอร่อย หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ แดดร่มลมตก ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกน้อยเล่นน้ำส่งเสียงเจ้ยแจ้ว จุกกูจุกกูจุกกู ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ200 บาทเท่านั้นครับ200 บาทจัดไปครับเช่า2องค์300 บาทครับ แบ่งปันสวยๆยามเย็นๆเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อออกสีแดงครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับมีเม็ดแร่มวลสารด้วยครับ200 บาทครับสวยจนต้องเหลียวหลังครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเจ็บๆเลยครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ตัดเดือยด้วยครับ ตัดช่อ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ 2 in 1 ครับ เช่า2องค์300 บาทครับสวยๆยามเย็นๆเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่6ครับ เป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับน่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่8ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ มี2เหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับจัดไปครับ รายการที่11ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ปั๊มเตารีดเนื้อโลหะเก่าครับ มี2องค์ครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่13ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่14ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นระฆังหลังค้อนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่15ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่18ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะตัดช่อครับ หล่อโบราณตัดช่อครับ สภาพใช้ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่20ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ สวยๆเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ ปิดตามหาอุดครับเมตตามหานิยมครับ ค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่21ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเก่าครับหลังยันยุ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังเป็นจานยันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตัวอุครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่23ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่24ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ มี2องค์ครับ พระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อๆล่ำๆครับ200 บาทครับไม่ไกลเกินฝันครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มี2องค์ครับรายการที่25ครับ น่าจะเป็นปิดตาครับ พิมพ์ขี้ตาครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่26ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่27ครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ หลังยันยุ่งครับ หลวงปู่ทองหรือเปล่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่28ครับเป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่29ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ200 บาทครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่30ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ องค์นี้สวยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่31ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ หลวงพ่อเพชรวัดหัวถนนจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่32ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับใต้ฐานตอกโค้ดครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ตอกโค้ดตรงสังคติด้วยครับ นำโลหะเก่าครับ พระพุทธรูปเทวรูปที่ชำรุดครับมาหล่อหลอมใหม่ครับ รุ่นฟ้าคำลนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่33ครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ด้านหลังปั๊มยันครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่34ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่35ครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ คุกลักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ รายการที่36ครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ปิดตาหัวบานเย็นครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ องค์ที่2ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ก้นถ้วยครับ รายการที่38ครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่39ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หน้าหมูครับ สวยๆคลาสสิกเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่41ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ มี2องค์ครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ มี2องค์ครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่43ครับ เป็นพระคงครับ พระคงลำพูนครับ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าครับ เลี่ยมกรอบสมัยโบราณครับเก่าๆเลยครับ รายการที่44ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่45ครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกีบบัวครับ กีบบัวเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ รายการที่46ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่47ครับเป็นพระสังกระจายครับเนื้อดินเก่าครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ ใต้ฐานฝังกิ่งเลยครับ ฝังกิ่งอยู่ด้านในครับ เหล็กไหลหรือเปล่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่48ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ รายการที่49ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อสีแดงครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ องค์ที่สองครับ เป็นหลวงพ่อทวดกักไม้ขีดครับ หลังสถูปเจดีย์ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทวดครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ น่ารักน่าบูชาครับ 200 บาทเท่านั้นครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ รักน้อยๆครับ แต่รักนานๆครับ ขอบคุณครับ